สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้เราขอเสนอเมนูปลาเผาน้ำจิ้มสองรสค่ะ มาเด้อมาทานด้วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า วันนี้เราปลาเผาปลาทับทิมนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี จ้า มาเด้อมามามา รึบเห็นไหมคะ ผักมีเยอะแยะเลย แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามาจ้า